พอหลังจากเราดูรูปไปแล้วมาดูย่อหน้านี้ต่อนะครับ ระบบทำความเย็นโดยทั่วๆไปนี่นะ ก็จะ มักจะทำ supply air ไอตัว dew point ของ supply air เนี่ย มันลงต่ำที่สุดได้ก็ประมาณนี้สี่องศาสำหรับระบบทั่วๆไปนะครับสี่ฟาเรนสี่เซลเซียสหรือว่าสี่สิบ ฟาเรนไฮต์นะครับหรือว่าสูงกว่า แต่ถ้าเกิดมี แบบที่มันเอา desiccant มาช่วยเนี่ย อันนี้มันสามารถลาก dew point ของอากาศนี่ลงไปถึงศูนย์องศาเซลเซียสหรือว่าสามสิบสองฟาเรนไฮต์ได้เลยนะครับ เนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้สภาพ อากาศภายในพื้นที่ปรับอากาศเนี่ย มันค่อนข้างคงคงที่สม่ำเสมอนะครับคือสามารถทำอุณหภูมิได้ตั้ง สิบหกอ่อหกสิบฟาเรนไฮต์คือสิบหกองศาเซลเซียสนะครับความชื้นอยู่ที่สี่สิบนะครับ หรือว่า เมื่อถึงแม้แม้กระทั่งถ้าเกิด ความชื้นภายนอกนะครับความชื้นภายนอกมันชื้นจัดๆเนี่ยไอ สภาพนี้ก็ยังทำได้อยู่นะครับ แล้วก็ สิ่งที่เรียกว่าเป็น ประสิทธิภาพแบบเป็นเป็นโบนัสแถมขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็คือ เอ่อตรง plant กลางอะครับ นะครับตรงห้องเครื่องเนี่ย ตัวอุณหภูมิของ chill water เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายที่หกองศาเซลเซียส สามารถจ่ายที่แปดองศาเซลเซียสได้ เพราะฉะนั้นพอมันทำความเย็นไม่ต้องแบบลึกมากเหมือนเก่าเนี่ย ก็ประสิทธิภาพของ chiller เองเนี่ยก็จะสูงขึ้นอีกประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อากาศสุดท้ายเลยที่วิ่งเข้า Final Filter เนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นว่ามันก็ถูกดูดซับความชื้นไป เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปจนถึงสภาวะที่มัน กำจัดโอกาส ที่มันจะเกิด condensation หรือการควบแน่น ใน เขาเรียกอะไรใต้ลมนะครับก็คือ พอพ้นพ้นระบบคอยมาเนี่ย downstream ลงมาเนี่ยก็ไม่ไม่เกิดนะครับ มัน eliminate คือมันกำจัดโอกาสที่จะเกิด การควบแน่นใน กระแสอากาศด้านใต้ลม ที่ออกมาจาก เครื่องส่งลมเย็นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะนั้นมันก็ไม่ไม่เกิดการควบแน่นนั้นตัวฟิลเตอร์ก็ไม่เปียกนะครับปัญหาเรื่องการเปียกมันก็จะถูกกำจัดไปนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยมันก็จะกำจัดปัญหาเรื่องความชื้นนะครับ ที่เกิดจากปัญหาเรื่อง blow off นะที่เป่าเอาละอองน้ำมาจากคอยเย็นนะ แล้วมากระเด็นติดกับ final filter นี่มันก็หายไปนะครับเพราะอากาศที่เข้ามามัน อากาศที่เข้ามาที่คอยเย็นมันถูกทำแห้งไปเรียบร้อยแล้วด้วย desiccant นะครับ เนาะ เอ่อ จะเพิ่มความเร็วลมมันก็ไม่มีผลกระทบอะไรคือก่อนหน้านี้ถ้าเกิด มันมีอะไรนะมันมี หยดน้ำเกาะอยู่ที่คอยล์แล้วเราดันไปเพิ่มความเร็วลมเนี่ยมันก็เพิ่มโอกาสที่ มันจะเป่าละอองน้ำกระเด็นมาติดที่ final filter ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพออากาศแห้งเข้าซะแล้วเนี่ย อากาศเข้ามันแห้งซะแล้วเนี่ยนะครับโดยใช้สารดูดความชื้นไปแล้วเนี่ย condensation downstream ก็จะไม่เกิด ไอการ blow off แล้ว เป่าเอาละอองน้ำกระเด็นไปติด final filter มันก็ไม่เกิด นะครับ